นี่เลยจ้า วันนี้จะมาลองทำส้มตำด้วย kålrot นะคะ ที่สวีเดนเขาเรียก kålrot ใช้แทนเส้นมะละกอนะคะทุกคน เราเคยทำทานไปสองรอบนะคะ ก็อร่อยนะคะ กลิ่นก็จะคล้ายๆกับมะละกออยู่ มะละกอดิบนะ ดิบๆ กินดิบๆ <laughs> แซ่บนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะคะ ไปรอดูนะคะว่าหน้าตาของส้มตำที่เราตำด้วย kålrot นะคะ หน้าตามันจะเป็นยังไง ตอนนี้กำลังต้มขนมจีนอยู่ นี่ขนมจีนกำลังต้มอยู่เดือดแล้วแย่ๆ แล้วก็ไก่ก็อบเสร็จแล้ว ไอ้นี่คือแบบว่าใช้เวลานานสุดนะคะ แล้วก็อย่าไปเลือกกินสีดำเนาะ ถ้าใครเห็นสีดำก่อนนะ <laughs> กระเทียม พริกตำลงไปแล้วนะคะ เรียบร้อย เห็นไหม นี่พริกตำไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คราวนี้ก็แค่ตำกระเทียม ตำพริกกับกระเทียมแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำตาล ไปให้มันมีความนัว น้ำนาว ไปหยิบขาตั้งกล้องมาแล้วทุกคน <laughs> เลยถ่ายคลิปมันหน่อย และคราวนี้นะคะ ก็ปูดอง ปูดองที่สวีเดนเราใช้เป็นปูอย่างนี้นะคะ ในกระป๋อง เข้าใจไหม <laughs> เราล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็เป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน ล้างแล้ว ใส่ลงไปให้หมดเลย โอเค แล้วก็น้ำลายยายไหลย้อย น้ำปลาร้า นางฟ้านะคะ บีบลงไป 3 ช้อน แล้วก็เส้น kålrot ของเรานะคะ ใส่ลงไปเลย เราทำแบบว่าง่ายๆ ง่ายๆนะทุกคน ที่จริงกินตำปลาร้านะคะ แล้วคราวนี้มันอยากปูนะ ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ ปูนี้ก็คือว่ามันเป็นปูแช่แข็งนะคะ ที่เขาดองมาแล้วในกระปุกเรียบร้อยนะ แล้วก็แช่แข็ง ต้องซิมก่อนนะคะ อื้อหือ อร่อยค่ะ <laughs> เอาล่ะ คราวนี้ก็เทใส่จาน มันก็จะออกแนวว่าเรียลลิตี้นิดนึงนะทุกคน คลิปวิดีโอของเรา เขาบอกว่าสีสวยมากแม่ เดี๋ยวจะให้ชมสีใกล้ๆนะคะ โอ้ย เดี๋ยว ปาดหน่อย ปาด นี่ขึ้นมา ดีดน้ำยาล้างจานใส่ลดกลิ่น <laughs> เอาให้มันทั่วๆหน่อย So คราวนี้จะมาเทขนมจีนออกทุกคน ขนมจีนเป็นขนมจีนแห้งนะคะ ต้ม เทออกใส่นี่ด้วยดีกว่า จะได้ฆ่าเชื้อโรคไปด้วย เรียบร้อย ส้มตำก็เรียบร้อย ไปดูหน้าชัดๆ ว่ามาหน้ามันจะสวยแค่ไหน นี่เลยค่ะ หน้าตาชัดๆของเขานะคะ จะหมุนจานน่าจะดีกว่า เพราะตอนนี้แสงดีมาก สีได้นะ รสชาติก็ได้ทุกคน โอ้ยน้ำลายแตก เผ็ดกำลังดีนะคะ ตอนนี้เราไม่ค่อยกินเผ็ดเยอะแล้ว ป้าแก่แล้วนะคะ ภูมิต้านทานป้าไม่ค่อยดีเท่าที่ควร <laughs> และนี่ก็คือไก่ย่าง ไก่อบดำๆของเรานะคะ พวกนี้ก็เป็นซอสอะไรนะ เราหมักซอสซีอิ๊วขาวกับหอยนางรมนะคะ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ แค่นี้เอง แค่สองอย่าง แล้วก็อะไรนะ กระเทียมป่น ไปชิมกัน เอาล่ะทุกคน อันนี้เราก็มาสอยเส้นขนมจีน โอ้โห ยังร้อนระอุอยู่เลยอะ เอาไว้ข้างๆนะคะ โชคดีนะคะที่ทานคนเดียว เวลามันซิดใส่รอบข้างอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปซิดใส่ตาเพื่อน <laughs> ไก่ เอาดำๆออกนะคะทุกคน เพราะมันเป็นหนัง เอาออก แล้วข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ โอ้โห คลุกคลุกกร่อน ได้ หมักแค่ 10 นาทีเองนะ เห็นควันไหม ไม่รู้เห็นไหม ขอบอกว่าละมุนมาก เราไม่ทานผงชูรสโดยตรงมานานมากเลยนะคะ แบบไม่มีผงชูรสอยู่ที่บ้าน 10 ปีได้แล้ว 13 ปีได้แล้วมั้งโดยประมาณ แต่ยังกินอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็น่าจะมีในพวกน้ำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้แทนมะละกอได้อย่างดีมาก แล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่ามะละกอเยอะ ถูกกันเยอะนะคะ หลายเท่าเลย สวยมาก ไก่อะ คราวนี้จะมาลองกินปูให้เพื่อนๆดูนะคะ Så. ล้างน้ำคือเด็ดมาก ต้องดูดนิ้วก่อน <laughs> ล้างน้ำคือเด็ดมากทุกคน คือไม่เค็มเกิน ตอนที่กินแบบแรกๆนะ ใส่แบบไม่ล้างน้ำนะ โอ้โห พระเจ้า โคตรอะ ทั้งเค็มทั้งยังไงไม่รู้ว่าอึนๆอะ บอกไม่ถูก ต้องกินคู่ ต้องกินคู่ เราต้องกินแบบครบสูตรของเรา โอ๊ย ไม่ นี่ สุดยอด ถึงขั้นต้องดูดนิ้วว่าคิดดูเดี๋ยว สุดสุด เพื่อนๆได้มื้อกลางวันอะไรกินกันบ้าง ตามด้วยไก่ โปรตีน ไม่ทราบว่าใครกินเหมือนกันบ้างเอ่ย เอาไก่ลงไปจุ่มจุ่มจุ่มในน้ำนะคะ ละมุน ไก่น้ำปลาร้า ก้ามปู นานทีได้ดูดปูนี่ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะ รู้สึกได้ถึงพลัง กระเทียม น้ำดองปู พลังโซเดียม อ๋อ <laughs> ชุ่มฉ่ำ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ ตกลง kålrot นะคะ ผ่าน ผ่านฉลุย <laughs> แซ่บคือเก่าแหม โอ้ย พร้อมไก่ย่าง เอ้ย ไก่อบนะคะ หมักแค่ 10 นาทีทุกคน ไม่ต้องเยอะแยะ อร่อยไม่อร่อยมันขึ้นอยู่ที่ส้มตำ ไม่ขึ้นอยู่ที่ไก่ นี่ไงล่ะ กล้ามาก <laughs> โอเคค่ะ ให้มันอร่อยสักอย่างนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง ที่เหลือก็กินได้ โอเค วันนี้ขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้ เคี่ยวให้เบิดก่อน อย่าลืมติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า